รู้สึกว่าช่วงนี้หน้ามันหยาบกร้านเป็นขุย ผิวไม่เรียบเนียน ฉันก็เลยจะมาสครับหน้าจ้ะ วันนี้มากับน้อง Polishing Mask หรือมาร์คม่วงของเรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นขอดมก่อนเพื่อความสดชื่น ขอใส่ที่คาดผมก่อนจ้ะ และฉันก็ลืมเอาหูอีกระตุยขึ้น จิ้มจิ้มหน้าไปสองสามที เห็นเขาทำกันแล้วน่ารักดี และเรามาคลีนหน้ากันด้วยออยล์ทำความสะอาดกันค่ะ
เหลืออยู่กระจึ๋งเดียว
ปั๊มไปสักสองสามที เพราะขนาดหน้าดิฉันค่อนข้างกว้าง ก็เลยจะเปลืองนิดนึงค่ะ ตัวนี้จัดการได้ทั้งสูตรติดทน สูตรกันน้ำ และที่สำคัญสามารถดึงพวก PM 2.5 ออกมาได้ด้วยค่ะ และถ้าเนื้อออยล์ผสมกับน้ำนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นอิมัลชันน้ำนม จึงทำให้ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก เวลาล้างออกเนี่ย ผิวของเราก็จะรู้สึกนุ่ม จากนั้นนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดด้วย Makeup Remover ตัวนี้เป็นแผ่นทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ ฟีลแบบคล้ายๆทิชชู่เปียก น้องทำครบทุกอย่างในแผ่นเดียว สะดวกแล้วก็พกพาง่ายมากๆ แล้วก็จะเช็ดให้ทั่วหน้านะคะ เก็บแก้มทั้งสองข้าง หน้าผาก คาง แล้วก็จากนั้นเราก็จะเก็บคิ้วเก็บปากนะคะ เห็นไหมคะ เราพลิกด้านกลับไปกลับมา 1 แผ่นใช้คุ้มมาก จากนั้นไปล้างหน้ากันค่ะ อีทใช้เป็น Balancing Jelly Cleanser ค่ะ ตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ มีสารสกัดจากอะโลเวราช่วยลดการระคายเคืองด้วย เวลาล้างเสร็จเนี่ย เราจะรู้สึกว่าหน้าของเรามันเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ ตัวน้องนะคะ ช่วยทำความสะอาดน้ำมันส่วนเกิน พวกเครื่องสำอางตกค้าง หรือแม้พวก PM 2.5 ที่อยู่บนผิวแล้วก็รูขุมขนของเรา น้องก็สามารถที่จะดึงออกมาได้อย่างสะอาดหมดจดค่ะ และที่สำคัญน้องไม่ทำลายไมโครไบโอมที่อยู่บริเวณผิวหน้าของเราด้วยนะคะ โอเค ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็ดหน้าด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ ค่อยๆซับให้แห้งค่ะ มาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการสครับผิว ตัวมาร์คม่วงของเรานะคะ ก็จะมีส่วนผสมของ blackcurrant นะคะ เป็นส่วนผสมออร์แกนิกจากฟาร์มนิวทริไลท์ ตัวน้องนะคะ เป็นผลึกน้ำตาลธรรมชาติ เวลาเราขัดเนี่ย มันจะไม่บาดผิวนะคะ และน้องก็จะค่อยๆละลายละลายไปค่ะ เอามือแตะน้ำช่วยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆนวดไปค่ะ และปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 7-10 นาทีนะคะ และล้างออกได้เลยค่ะ และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะลองสปาหน้าเอง ก็ของใช้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักหาอีทได้เลยนะคะ